สวัสดีครับ AIS นำคุณผู้ชมทุกท่านครับมาที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับชมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเกมนัดที่ 27 ของฤดูกาลครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
รายเรียงตัวจริงทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับในระบบ 3-4-2-1 ส่วนทางฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผู้มาเยือนในระบบ 4-1-4-1 ครับมี
ผู้ตัดสินคุณพานุมาตรพันสโมเป่าเริ่มเกมครับเจ้าถิ่นเชียงใหม่ในชุดสีแดงล้วนนะครับเขี่ยเริ่มเกมก่อน ขณะที่เมืองทองในชุดสีเทาครับ กรกฎ ให้เอกนิษฐ์ โยกหลอกสวยเลยครับดึงมาลูกนี้เลี้ยงจี้เข้าเขตโทษเปิดฉลับได้ลูกเตะมุมใหม่และกลับมาทางเมืองทองนะครับแล้วเบิ้ลมาจังหวะนี้ยานิโบลี่ถึงหลุดเข้ากรอบเขตโทษแล้วล็อกเข้าซ้ายแล้วจิ้มอีกทีนึงติดสมพรนะโอ้โห ออกมาบล็อกปิดมุมได้เร็วครับสมพรยศ เกือบไปแล้วครับเกมรับของเมืองทองครับ แล้วก็ข้างบนบีบด้วยเอาแล้วครับยานิกโบลี่ถึงบอลก่อนจิ้มแล้วก็เรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห ความผิดพลาดของอดิคุณมีท้วมกับลูคัสโทชาครับเล่นกัน2คนนั้นแล้วเสร็จยานิกโบลี่ครับ
ช้าไปหน่อยนึงครับจังหวะจะให้ย้อนหลังมา มีใบฉลับโบลี่แล้วเข้าทางวิ่งตามมาเก็บต่อแล้วยิงเข้าไปเลยครับ จมูกไวมากๆนะครับยานิกโบลี่ จังหวะแตะตรงนี้ก็สวยครับ แตะหลบมาแล้วยิงง่ายๆเข้าไป
เปิดคราวนี้ไปสาวไก่ได้โมงด้วยครับวิลเลียมป๊อปกับอานิเยขึ้น2คนแล้วเป็นป๊อปที่ได้โมงนะครับแต่ไม่ตรงกรอบ
นะครับ โอ้อานิเยกับป๊อปแล้วเป็นอานิเยนะครับจังหวะที่ขึ้นเทค กลายว่า หลุดกรอบไปไกลเลยครับ
เปิดข้ามมาในกรอบเขตโทษวิลเลียมป๊อปมองคืนมาอานิเยยิงไม่ดีแล้วซ้ำอีกทีนึงก็ติดอยู่ที่ศิริศักดิ์ครับมา ลูกยิงของซาดอมมิซาเยฟนะครับ โอ้โหมีโอกาสเหมือนกันครับเมืองทองแต่ว่ายังไม่ได้ครับสวนขึ้นมาแล้วสุดท้ายไม่ได้ยิง เอาละครับข้ามหลอกมาถึงบุญทวีในกรอบเขตโทษมี2คนยังไม่เปิดครับบุญทวีย้อนคืนมาถึงซาดอมีซาเยฟเข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ ดึงสวยแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะยิงไม่ดี
ไอเดียดีมากๆนะครับต้องชมบุญทวีด้วยครับล็อกรอจังหวะแล้วให้มาต่อตรงนี้ ล็อกตรงนี้สวยมากนะครับเราสายบอลมันบดไปด้วยครับ
วีระเทพงัดลูกนี้เล่นยากไปหน่อยครับ แล้วผู้ตัดสินครับคุณพานุมาตรพันสโมครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาครึ่งแรกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนำเมืองทองยูไนเต็ดอยู่ที่1-0ครับยังไหวอยู่ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครึ่งหลังครับเป็นเมืองทองที่ได้เคลียร์ครับในชุดสีเทา ตามอยู่1ลูกครับมาดูครับว่าการแก้เกมของกุนซือทั้ง2ทีมจะเป็นอย่างไรครับ ยกมาลูกนี้ให้กับกรวิทย์สวยเลยครับในกรอบเขตโทษซ้ายของกรวิทย์ยิงลูกนี้โอ้โห บอลผ่านมือประภาวินไปแล้วแต่ก็หลุดออกหลังไปครับ
วิ่งแลบมาสวยมากๆนะครับไม่รับหน้าเราใส่ซ้ายโอ้โหบอลบดไปนิดหนึ่งด้วยครับ เหมือนมีใบฉลับ ตรงนี้ครับ ยิงซ้ายหลุดเสาไกลไปหน่อยเดียว
ตัวใกล้ๆไม่มีมารับบอลน้องพามาเองแล้วตักให้อานิเยเข้าเขตโทษแล้วกระดกลูกนี้สุดยอดเลยครับโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับเมืองทองครับเฮลี่อานิเย
กระดกบอลเข้าไปเลยครับดูตรงนี้ครับโอ้โหไม่ต้องจับจังหวะแรกเลยครับ กระดกบอลผ่านไปง่ายๆเลยนะครับโอ้โหนุ่มนวลจริงๆครับเข้าเสาไกลไปเลย
วีรเทพเลี้ยงจี้แล้วจะงัดอีกไหมครับเข้าลูกนี้ไปถึงอานิเยเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห ติดตัวบล็อกก็คือศิริศักดิ์ไฟดงนะครับพุ่งมาขวางเอาไว้ได้
จังหวะลากมาเรื่อยๆของเวเทศแล้วแทงมาไม่ล้ำหน้านะครับ ตรงสุดท้ายเป็นโรนพีแต่ว่าตรงนี้มีสกัดโดยทางศีรศักดิ์ไฝดงครับโอ้พุ่งมาบล็อกสำคัญมากๆนะครับ
จงวันนี้นี่จังหวะพุ่งบล็อกของศิริศักดิ์เนี่ยช่วยเซฟได้2ครั้งแล้วเหมือนกันนะครับยานดิบุรีจับบอลแล้วเจอโฮชาครับเข้าจากข้างหลังเลย วัฒนากรปั่นโค้งๆมานี่ได้ขึ้นแล้วโอ้โหสุดท้ายเป็นวิลเลียมป๊อปที่ได้ยิงนะครับ บอลข้ามคานออกไป อยู่ที่บอลมีวีรเทพกับวิลเลียมป๊อปครับ จะลองยิงเลยครับวิลเลียมป๊อปปั่นมานี่โอ้โหมือเดียวของประภาวินครับปัดได้เต็มๆครับมา super save ให้กับเชียงใหม่
มองแล้ววิ่งมาครับโอ้โหบอลจะเสียบเสาแล้วนะครับแต่ประภาวินบินมาเซฟเฉยเลย
ปั่นมาตรงกลางคราวนี้ได้โมงแล้ว <laughs> มีอำนาจครับที่คุมเส้นอยู่ โอ้โหประภาวินออกไว้ลูกนี้ไม่โดนบอลแล้วเตะมุมของเมืองทองจะเล่นเร็วไม่ได้แล้วครับ
จังหวะ เปิดเข้าไปครับได้โขกตรงนี้แล้วโอ้เตะสกัด เหลี่ยมเกือบจะไม่ดีนะครับ
วีรเทพครับเปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งจุดเดิมเลยครับแต่ว่าคราวนี้เป็นเชียงใหม่แล้ว สุพรได้ยิงกดก็ยังติดอยู่ที่ศิริศักดิ์และซ้ำอีกทีนึงของสุพรโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เมืองทองพลาดได้ประตูขึ้นนำครับ แทงตรงๆมาอ้าวเสียครับโดนดักได้แล้วจะยิงไกลครึ่งสนามลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับดีที่สมพรนี่ก็ขยับถอยออกไปถือว่าเร็วเลยครับเปิดยาวครับประภาวินแล้วพุทธศิลป์ครับ คุณพานุมาตรพันสโมครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป1-1ครับพบกันใหม่กับการถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ